หวัดให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการดิน และนายสุชาติประมงจังหวัดให้ความรู้เรื่องของการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พันธุ์ปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นที่ให้มีความสมบูรณ์ต่อไป เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา ปูพรมฉีดพ่นสารเคมีรอบชุมชนเกาะเมือง เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า และสร้างความอุ่นใจให้กับประชาชน วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ว่าที่ร้อยตรีสมทรงสรรพโกศลกุล นายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา มอบหมายให้นายกฤษเถียรมิตรภาพ รองนายกเทศมนตรี นายอดิศักดิ์สรรพโกศลกุล เลขานุการนายกพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา ตัวแทนสาธารณสุขจังหวัด และนายมานะ อิ่มอุดม หัวหน้างานปกครองเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยานำกำลังเจ้าหน้าที่เทศกิจจำนวนกว่า สี่สิบ นาย ลงพื้นที่ฉีดยาฆ่าเชื้อบริเวณตลาดเจ้าพรหม หลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยใช้รถตัวหนอนและเครื่องฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ ฉีดพ่นรอบบริเวณทั้งตลาด นายกฤษ ถิ่นมิตรภาพ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาได้กล่าวว่า หลังจากได้รับข้อมูลยืนยันผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทางว่าที่ร้อยตรีสมทรงสรรพโกศลกุล นายกเทศมนตรี สั่งการให้นำเจ้าหน้าที่เทศกิจออกฉีดพ่น โดยเน้นจุดสัมผัสและบริเวณที่มีประชาชนมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก และตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ทางเทศบาลจะระดมกำลังเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ฉีดยาฆ่าเชื้อทุกชุมชน ทั้ง หกสิบเจ็ด ชุมชนในเขตรับผิดชอบ โดยขอให้ประชาชนร่วมใจกันปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด สวมหน้ากากอนามัย คัดกรองและล้างมือบ่อยๆ ซึ่งจะช่วยให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาโดยการนำของท่านว่าที่ร้อยตรีสมทรงสโกศลกุลนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยานะครับจริงๆเนี่ยทางเทศบาลเนี่ยได้ดำเนินการฉีด เอ่อทุกที่ที่มีผู้ติดเชื้อ โควิดนะครับเราจะดำเนินการฉีดทั้งชุมชนบริเวณนั้นนะครับส่วนตรงนี้นะครับณวันนี้นะครับได้ได้รับแจ้งมาว่าบริเวณตลาดเจ้า ตลาดแห่งนี้นะครับมี ตลาดเจ้าพรมมีผู้ติดเชื้ออยู่ประมาณสามรายนะครับซึ่ง ทางเทศบาลนครศรีอยุธยาเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนโดยการวันนี้เราคลีนตลาดหมดเลยนะครับช่วงหกโมงเย็นเราขอให้ทุกร้านปิดร้านนะครับและดำเนินการทั้งใช้รถตัวหนอนในการฉีดพ่นสามคันนะครับและเจ้าหน้าที่ประมาณห้าสิบนายในการที่เดินลุยทั้งหมดฉีดทุกแผง ทุกร้านค้านะครับที่ เออเป็นจุดเสี่ยงหรือเป็นจุดที่คนเข้ามาใช้ใช้สอยใน ในเขตตลาดเจ้าพรมนะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยถึงการจัดกำลังตำรวจออกปฏิบัติการในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พันตำรวจเอกประเวศศรีนาคผู้กำกับการสภ.พระนครศรีอยุธยาได้เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ขณะนี้ทางสภ.พระนครศรีอยุธยาได้รับคำสั่งจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและตำรวจภูธรภาคหนึ่งให้ดำเนินการบริหารจัดการกำลังพลเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับทางจังหวัดในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่ แต่ในเบื้องต้นทางสภ.พระนครศรีอยุธยาจะต้องดูแลตัวเองก่อนโดยได้รับความร่วมมือจากทางกตตรสภ.พระนครศรีอยุธยานำหน้ากากอนามัยมามอบให้ทางสภ.พระนครศรีอยุธยาจำนวน หนึ่งหมื่น ชิ้นและเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยามาพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อให้กับทางสภ.พระนครศรีอยุธยาอีกด้วย ในส่วนของประชาชนเมื่อเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นทางสภ.พระนครศรีอยุธยาบูรณาการร่วมกับทางจังหวัดจัดกำลังตำรวจเข้าไปร่วมดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับสถานที่ที่แคมป์คนงานก่อสร้างตำบลเกาะเรียนโดยวางกำลังรอบๆแคมป์คนงานก่อสร้าง สี่ จุดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดและในส่วนอื่นๆร่วมกับท้องถิ่นอำเภอในการจัดตั้งจุดตรวจบนถนนสายหลักถนนหมายเลข สามสี่เจ็ด ที่มาจากทางปทุมธานีเพื่อสกัดกั้นการเดินทางที่อาจจะเป็นการแพร่ระบาดโดยเน้นตรวจกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่อาจจะนำเชื้อไปตาม
ในส่วนของการแพร่ระบาดสถานการณ์โควิดณปัจจุบันนะครับเป็นการแพร่ระบาดอย่างสูงนะครับทางสถานี ตำรวจพระนครศรีอยุธยาก็ได้รับคำสั่งจากพจว และภาคหนึ่งเราให้ช่วย ช่วยดูแล ร่วมมือกับทางจังหวัดบริหารกำลังให้เต็มที่นะครับในส่วนการป้องกันของตัวเองก่อนนะครับสถานีตำรวจ ของเรานี่ก็ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการกกตรนะเอาแมส มาแจก หนึ่งหมื่น อันแล้วก็มีเจลช่วยดูแลและก็ ฉีด ฉีดการป้องกันจากเทศบาลช่วยดูแลเป็นอย่างดีนะครับครับในส่วนของประชาชนนะครับ เมื่อการแพร่ระบาด เกิดขึ้นนะครับ เราก็สดับรับฟังร่วมกับทางจังหวัดบูรณาการกันนะครับกรณีแคมป์คนคนงานของ เอ็น เอ็ม ซี ที่เกาะเรียนนะครับในการแพร่ระบาดในกลุ่มคนงานที่ตรวจพบคนงานเป็นโควิดนะครับ ทางเราก็ร่วมกับบูรณาการทางอำเภอจังหวัดนะครับนะจัดกำลังไปช่วยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโดยจัดเป็นสี่จุดนะครับ ล้อมรอบบริเวณกลุ่มคนงานอยู่เพื่อการไม่ให้คนงานออก ออกไปเผยแพร่คนอื่นนะ แล้วก็ใช้ทีมทางการแพทย์เข้าไปช่วยดูแลรักษาเหมือนกับเป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราวครับรักษากันบริเวณจุดนั้นนะครับเราตึงกำลังไว้เดือนเศษแล้วครับนะก็ได้ผลพอสมควรนะครับนะส่วนอื่นแล้วก็ช่วยเหลือเป็นการตั้งจุดสี่สามหรือตั้งด่าน ที่ตลาดเกียบนะครับทางเส้นทางสามสี่เจ็ดนะครับที่จะมาจากทางปทุมธานีนะครับเพื่อลักษณะเดียวกันนะครับเพื่อป้องกันการเดินทางการแพร่ระบาดเน้นเฉพาะกลุ่มคนงานต่างด้าวต่างด้าวนะครับที่อาจจะนำเชื้อไปเผยแพร่ที่อื่นหรือจังหวัดอื่นนะครับนะแล้วก็ร่วมมือบูรณาการกับทางจังหวัดและโรงพักอื่นๆช่วยกันนะครับส่วนของโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามที่หันตราหรือราชภัฏนะครับนะทางตำรวจเราก็ส่งกำลังไปช่วยเหลือฝ่ายสาธารณสุขดูแลรักษาความปลอดภัยดูแลความเรียบร้อยไม่ให้เกิดเกิดเหตุการณ์ต่างๆและเป็นเป็นการร่วมมือทางสาธารณสุขอำเภอจังหวัดและตำรวจครับผมนะครับแล้วก็ชุมชนยั่งยืนแล้วนะครับที่เราไปปฏิบัติการคัดแยกเกี่ยวกับผู้เสพยาเสพติดที่แล้วก็ได้ช่วยเหลือเกี่ยวกับตรวจสอบเกี่ยวกับ การเป็นโควิดและการเคลื่อนย้ายของประชาชนอีกส่วนหนึ่งด้วยครับนะครับที่ส่วนนี้คือตำรวจเราก็ช่วยดำเนินการเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของตำรวจของสถานีตำรวจพระนครศรีอยุธยา ครับผม
โรงงานชุดชั้นในทำความสะอาดโรงงานฆ่าเชื้อป้องกันโควิด สิบเก้า ทำให้พนักงานเป็นลมหามส่งโรงพยาบาล วันที่ สิบสอง กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุพนักงานภายในโรงงานผลิตชุดชั้นใน ซึ่งตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน เป็นลมหมดสติจำนวนหลายราย เจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์จุดบางปะอินเข้าทำการช่วยเหลือ ซึ่งพบพนักงานจำนวนมากออกมาอยู่บริเวณลานด้านหน้าโรงงาน จึงเข้าไปนำพนักงานส่งโรงพยาบาลบางปะอิน โรงพยาบาลราชธานีรวม สามสิบเอ็ด ราย พนักงานส่วนใหญ่มีอาการหน้ามืดเป็นลมเนื่องจากขาดอากาศหายใจ จากการสอบถามพนักงานโรงงานและผู้รับผิดชอบโรงงานทราบว่า ทางโรงงานได้มีการทำความสะอาดด้วยน้ำยาเดตตอลบริเวณโต๊ะทำงานภายในโรงงานพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ มีน้ำยาตกค้างอยู่ และในห้องทำงานเป็นห้องแอร์ พนักงานสูดดมแล้วมีอาการวิงเวียนศีรษะ ประกอบกับสวมหน้ากากอนามัยในการทำงานด้วย ทำให้ขาดออกซิเจน จึงเกิดอาการเป็นลม บางรายถึงกับหมดสติ ขณะที่พนักงานทั้งหมดปลอดภัย ทางโรงงานทำการระบายอากาศภายในโรงงาน เพื่อให้กลิ่นของน้ำยาฆ่าเชื้อหมดไป พร้อมกับหยุดการทำงาน
ทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวที่น่าสนใจในรอบวันวันนี้กับทีมข่าว เอ ที วี News นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม แล้วกลับมาติดตามรับชมข่าวที่น่าสนใจจากทีมข่าว เอ ที วี News ได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ผมณัฐพลและทีมข่าว เอ ที วี News สวัสดีครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงเรียนจิรศาสตร์วิทยา โชกุนอินเตอร์ฟู้ด ล้อซุนเฮงอพาร์ตเมนต์ ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค เอ็กโคเรสซิเดนซ์ มิตซูอยุธยาไทยธาดา วิทยาลัยเทคโนโลยีอยุธยา บริษัทจอเจริญชัยมอเตอร์กรุ๊ปจำกัด เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ บริษัทไอทีเวนเจอร์จำกัด ตัวแทนทรูอยุธยา ออมเพชรต้องที่ เคไดมอนด์ วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยา
หากเดินทางในช่วงนี้ เราจะพบว่าในบริเวณจุดพักรถลาดกระบัง มีการก่อสร้างกันอยู่ครับ เขาทำอะไรกัน แล้วเราจะเข้าใช้บริการได้ไหม มาดูกันครับ ในตอนนี้กำลังมีโครงการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกบริเวณจุดพักรถลาดกระบังกันอยู่ครับ เราจะปรับปรุงทั้งภูมิทัศน์และจุดให้บริการเพื่อความสะดวกเพิ่มขึ้นสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้ โดยรูปแบบใหม่จะให้ความรู้สึกโปร่งสบาย เหมาะกับการแวะพักกันครับ ในตอนนี้สามารถเข้ามาใช้งานกันได้ปกตินะครับ จะมีเพียงห้องน้ำสำหรับผู้พิการเท่านั้นที่ปิดบริการ และจุดจอดรถจะถูกปิดในบางส่วน หากเข้ามาใช้อาจมีติดขัดในการจอดรถบ้าง แต่โครงการนี้มีการกระชับเวลาเร่งให้กำหนดเสร็จอย่างรวดเร็ว ประมาณช่วงปีใหม่ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ครับวันนี้นะครับสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำเพื่อหลีกเลี่ยงโควิด สิบเก้า ครับจากโรงพยาบาลกรุงเทพ ใช้หลังเปิดประตูแทนการจับนะครับ จับที่หูไม่จับที่หน้ากากนะครับ กินของสุกหลีกเลี่ยงกินดิบ ไอในหน้ากากอนามัยครับ ใช้ศอกแทนนิ้วในการกดลิฟต์ เลี่ยงการใช้ช้อนกลางและแยกอาหารกับคนอื่น หลีกเลี่ยงที่แออัดยืนให้ห่างกันสองเมตร และอย่าลืมท่องคาถาป้องกันโควิด สิบเก้า ล้างมือทั้งวันกินร้อนช้อนฉันห่างกันสองเมตรสาธุสาธุ
<laughs>